มีนาว สวัสดีค่ะทุกคนเจอกับโมกับนิวอีกแล้วนะ กับช่องมีนาวนะคะ วันนี้โมจะพาทุกคนนะคะมากินเมนูประจำวันของโมเนี่ยแหละนะคะ แต่ว่าพิเศษก็คือวันนี้โมมีกุ้งนะคะ กุ้งหัวมันแก้วนะคะ เป็นหัวมันแก้วเผานะคะ นี่สั่งมา
ไหนมันแก้ว
ก็มันจะมีแก้วบ้างไม่แก้วบ้าง <laughs> ก็คือ
ไม่เห็นมันแก้วเลย
แต่ในรูปมันเป็นมันแก้วนะ แต่ก็ช่างเถอะมันก็เป็นกุ้งเหมือนกันแหละเนาะ เราก็จะมากินกับส้มตำปูปลาร้าของโมนะคะ อันนี้โมตำเอง แล้วก็จะมีผักเยอะแยะมากมายเลย
แล้วก็มีกุ้งสดจากคลิปที่แล้วด้วย
กุ้ง แล้วก็โมก็จะมีขนมจีนกินแกลบ
อันนี้คือตำเองนะ ใช่ไหม
ใช่
อร่อยไหมวันเนี้ย
ไม่รู้สิ
นี่คือยังไม่ได้ชิมเลยนะเนี่ย ทำไมวันนี้จี๊ดอ่ะ
จี๊ดมาก
เพราะอะไร
ไม่บอกแล้วแต่อารมณ์
ปกติไม่มีรสนี้
เขาไม่บอกน้องหรอก เพราะว่าบอกไปก็เท่านั้นแหละ
ใส่กะปิ
ส้มตำอ่ะ บางทีโมอยากกินรสอะไรโมก็ บางทีโมไม่ใส่น้ำเคี่ยวโม ก็ใส่แต่ปลาร้าอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ แล้วแต่ว่าอารมณ์ไหนอยากกินรสไหน นี่เลย กุ้งก็ไซส์มันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ว่า ก็พอดีคำ แต่ว่าคิดว่าน่าจะอร่อย
เนี่ยมัน
กุ้งเผา กุ้งมันเผา
โอ้ เนี่ยต้องหัวมัน
นั่นแหละ อร่อย เนื้อแน่น
โอ้แต่กุ้งเขาดูสดดีเนาะเนื้อแบบ
กุ้งสดเนื้อไม่ลุ่ย แน่น
แต่ นี่ย่างแบบไม่แห้งไปด้วยนะ แบบกำลังดีเลยอะ
เข้ากันมากกับแคบหมู ข้าวเย็นนะคะวันนี้ ดูมัน
กุ้งเมื่อวาน
กินกับส้มตำ กุ้งแน่นมาก
ยังอร่อยอยู่เลยอะ
กินกับส้มตำ แบบนี้ มาเด้อ
ตัวนี้ไม่มี
เธอเค็มไหมส้มตำ เขารู้สึกว่าเค็มไหม เค็มไหม
เค็มแต่อร่อย
เค็มกว่าเดิม
แต่เขาอยากกินปูเค็มอ่ะ
ไม่บอก
น้องไม่ซื้อมาใส่
แซ่บมากทุกคน อยากบอก
แสบแซบสะท้านไปถึงทรวง
เพื่อนซื้อไม่อยู่แล้ว
โดนงอนแล้ว
จัดจ้าน
น้องเผ็ดแล้วครับ
เผ็ดแล้วเหรอ อันนี้โมใส่พริกสดพริกแห้งผสมกัน แซ่บคัก
อ่า
ทนได้ไหม
ได้ครับ มีเพื่อนๆบอกว่าให้ทำ Q&A แต่ว่าจริงๆอ่ะเราทำไปแล้วนะ แล้วต้องทำอีกรอบไหมอ่ะ
ทำอีกรอบ ทำอีกรอบทำไมอ่ะ ก็เวลาที่มีคนถามเข้ามา มันก็มีอยู่ในคลิปอันเก่าอยู่แล้ว สำหรับคนที่เข้ามาติดตามพวกเราใหม่ๆนะคะ ก็ เห็นถามกันเข้ามาว่าอยากให้โมกับนิวทำคลิป Q&A อะไรเงี้ย จริงๆอ่ะ โมกับนิวทำไว้แล้วนะทุกคน ถ้าใครอยากเข้าไปดูก็ พิมพ์ว่ามีนาว Q&A ก็ได้ เพราะว่าที่ทุกคนถามเข้ามาใหม่ๆอ่ะ ก็คือเป็นคำถามที่เคยตอบไปแล้วอ่ะ ในคลิปเก่าอ่ะนะ
เอ๊ะหรือว่าทำใหม่ดิ แบบว่า อัปเดตนะ เพราะว่าอันนั้นมันแบบเก่าแล้วว่าแบบตอนนี้เราอาจจะเป็นแบบ เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยเอาไหม
แล้วแต่
งั้นก็พิมพ์ถามไว้แล้วกันเนาะ
คลิปนี้
ไม่เดี๋ยวเราจะเปิดในชุมชนให้ถามนะหรือว่าถามทิ้งไว้ในคลิปนี้ก่อนก็ได้ เพราะว่าบางคำถามจริงๆอ่ะ ถ้าสมมติว่ามันเป็นคำถามที่แบบว่า ต้องตอบยาวๆอ่ะ เราก็อาจจะยกมาแค่คำถามเดียวแล้วก็เอามานั่งคุยกันแบบในคลิปกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แบบอาจจะมานั่งเล่าให้ฟังในเรื่องที่แบบในอดีตอะไรเงี้ยที่แบบเพื่อนๆอยากรู้อะ
ใครดูคลิปนี้ก็ ดูถึงตอนนี้ก็คือถามได้เลยอยากรู้ก็ถามไว้แต่ว่าเราจะไป โพสต์ ถามอีกทีในชุมชน
แต่คำถามไหนไม่อยากตอบก็จะไม่ตอบนะ
ทำไมไม่ตอบคะ
ก็จะเบลอไปเลย
เว้ย
<laughs> อันไหนตอบได้ก็จะตอบแล้วกันเนาะ
แต่จะพยายามตอบให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะคะ ถามกันเข้ามาเยอะๆนะ
แต่ว่าถ้าจะให้ดีอ่ะก่อนถามก็ไปดูคลิปเก่าๆก่อนก็ได้นะ Q&A คลิปเก่า
หรือว่าคลิปเก่ามันไม่ละเอียด
มันก็แบบ ไม่รู้สิ
ก็ละเอียดอยู่นะ ก็ตอบตรงคำถามอยู่นะ
เขาเริ่มกินไม่ไหวแล้วนะ
ต้องอยู่ให้ได้ค่ะ
แล้วถ้าอยู่ไม่ได้
อยู่ไม่ได้ก็ต้องอยู่ให้ได้นะคะเพราะว่าเขาเป็นคนกินเผ็ดค่ะน้องตี
ไม่
ใส่กากหมู
ถ้าอยู่ไม่ได้เขาก็จะไป
ไปไหน
แล้วเขาก็จะเอาจินจุ้งไปด้วย
ไม่ได้
<laughs> เขาจะเอาจินจุ้งหนีไปเลย
หนีไปไหนคะ
เอ้าบอกก็รู้สิ
เธอจะหนีไปไหนได้
แต่นั่นน่ะเด็ตังเขาก็อยู่ที่เธอหมดเลย
นี่นะเป็นอาเจ
<laughs>
คอยดูแลเรื่องเงินทั้งหมด อร่อยจริงๆนะทุกคนอะ โมชอบ
เขาก็เหมือนเป็นคนแบบคนจนเลยเนาะ
ไม่มีตังค์ติดตัวสักบาทกระเป๋าตังค์ก็ไม่มี <laughs> คิดอยู่เธอทุกคน คราวที่แล้วไปบ้านเพื่อนใช่ไหมนิว
อืม
ปกติอะนิวจะพกของอะก็จะไม่มีกระโปรงกระเป๋าแบบว่าเหมือนถ้าเป็นผู้หญิงโมก็จะมีกระเป๋าสะพายอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่น้องนิวอะไม่มีมีแค่กระเป๋าตังค์กับมือถือ เวลาไปไหนอะแล้วทีนี้ทำกระเป๋าตังค์หายจ้าก็คือบัตรอะไรก็หายใช่ไหม
หายไปเลย
แล้วก็ไม่ได้ซื้อใหม่เพราะอะไรถึงไม่ซื้อใหม่เพราะว่า
ขี้เกียจ
ปกตินิวเขาก็ไม่ได้พกอะไรอยู่แล้วอะนอกจากบัตรประชาชนอะไรเงี้ย
ไม่มีก็อยู่ได้
จนทุกวันนี้บัตรประชาชนอะก็มาอยู่กับที่กระเป๋าโม เพราะว่าตังเขาก็จะไม่พกอยู่แล้ว
ไปไหนก็ให้โมออก
ไอ้คนไม่มีตังค์
เดี๋ยวนี้เขาพกเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตังดิจิตอลกันแล้ว
แต่ก็จริงๆจริงๆนะทุกคนเดี๋ยวนี้
ไม่ต้องพกเงินสด
พกเงินสดไปอะโมไปแค่ตลาดสดอย่างเดียวที่จะต้องจับจ่ายอะ
อืม
อย่างข้าวแบบ สั่งเก็ตสั่งอะไรแล้วก็แบบจ่ายโอนได้ตลอดอย่างนี้ไง มันสะดวก
วันนี้ไม่กินกุ้งสดเหรอ
กินกุ้งเอาน้ำก่อน
โคตรเผ็ดอ่ะมันเนี่ย
ใส่พริกแห้ง กลัวสีไม่แซ่บไงสีในกล้องแซ่บหรือเปล่าทุกคน
แล้วทำไมเวลาแบบเขามีตังโอนมาค่านู่นค่าเนี่ยทำไมเธอชอบให้โอนไปหาเธอด้วย
ก็เธอจะเติมเกม
ว้าย
เธ
เขาไม่เติม
อจะคอร์รัปชัน
ว้ายเขาก็ต้องมีตังเก็บติดตัวบ้างสิ
ก็เขาให้เดือนละ 2,000 ไง เธอไม่ได้ใช้อะไรเนี่ยคนไม่ได้ใช้อะไรก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีตังค์
ชีวิตอาภัพจริงๆแต่วันนี้เขาเผ็ดแบบ ไม่ไหวอ่ะ วันนี้กินเผ็ดไม่เก่ง
โมไปซื้อมาม่า ร้านสโก อะไรนะสโกฟิลอ่ะ
สโควิล <laughs> ไหนหยิบมาโชว์ดิ
นี่นะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวนี้เซเว่นอ่ะเขามีขายแล้วเพราะว่า มันไม่ขาดตลาดแล้วเนาะเพราะว่าเขาผลิตมาแบบว่าทันแล้วไง
ซื้อมาทำไม
ซื้อมาก็คืออันนี้เคยลองกินกับนิวแล้วนะในคลิปเก่าๆอ่ะ
อืม
ก็ รู้สึกว่ามัน texture มันอร่อยมากแต่รู้ว่าเผ็ดมาก
จำได้ว่ามันอร่อย
แต่รู้ว่าเผ็ดแต่ว่าลืมว่ามันเผ็ดแค่ไหน
แต่นิวอ่ะไม่ลืม นิวอ่ะจดจำไว้ในหัวเลยว่าชีวิตเนี้ยจะไม่กินอีก ซื้อมาไหม
ซื้อมากิน
<laughs>
<laughs> จนทุกวันเนี้ยกินแต่มาม่าเผ็ดอ่ะคูณสองก็กินไปเวลาแบบดึกๆหิวอ่ะ
อืม
แต่ก็เผ็ดนะแต่ก็คือแบบโมชอบ texture มันอ่ะมันเส้นมันอ่ะ เส้นมันเหนียวๆนุ่มๆแล้วก็น้ำซอสมันก็อร่อยอ่ะแต่เสียทีว่ามันเผ็ดเกินไปกินก็ไม่เคยหมดสักทีคูณสองอ่ะเผ็ด แต่ก็ขอให้ได้กินอ่ะ
อ้าวแล้วอันเนี้ยซื้อมา กล่องเท่าไหร่
45 บาท
อืม
ในเซเว่นอ่ะมีขายแล้วถ้าใครอยากกินอ่ะไปดูในเซเว่นเลยมีแน่นอนทีเนี้ย
ในเน็ตเขาขายกันเท่าไหร่70-80เคยมีแบบ100ด้วยนะ
โหแพงแพงเกินแต่ว่าตอนนั้นมันช่วงขาดไงคนก็แบบ up ราคา
อืม
up ต้องเท่าหนึ่ง
อ่ะ
สองเท่า
โห หมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ตอนแรกกุ้งหลายตัวมาก แต่เขาไม่ไหวแล้ววันเนี้ย
หิว งานไม่ไหวแล้วเหรอ
อืมเผ็ดเกินอ่ะวันเนี้ย
เขาต้องขอโทษเธอไหมอะ
ไม่ต้อง วันนี้กินเผ็ดให้เก่ง กินเผ็ดเก่งเป็นบางวัน อยู่ที่สภาพร่างกาย อารมณ์และจิตใจ
มะเขือเทศอร่อยมาก อืม
หนีกินไปได้ไง
อืมอร่อยมันไม่เหมือนมะเขือเทศ
ไหน
ทั่วไป
อ่า
ร้านเนี้ยร้านของร้านที่อะ จิ้มกับพริกเกลือได้สบาย
ก็ไม่อร่อยอยู่ดี
จริงเหรอ เขาว่าอร่อยมากเลยอ่ะ
<laughs> เธอ คนไม่กินมะเขือเทศอ่ะ
เขาก็ไม่ค่อยกินแต่ว่าอันเนี้ยมันอร่อย
มีเยอะ อืม
มะเขือเขาเรียกมะเขือเทศราชินีอะเพื่อนๆอะ
อีไม่เห็นอะไรเลย
ใครไม่อร่อยพิมพ์มา
ทุกคนจริง
อ่ะงั้นใครอร่อยพิมพ์มา
ส่วนน้อยเอาเด็ก อืมกินไปได้ไง
อร่อยตาย อ๋อไปเปิดประตูให้จุ้ง จุ้งครับ จุ้งครับ อืมอร่อย กีกุ้งเหลือนะกุ้งสดเธอ
กินไม่ไหวแล้ว โอ้ยน้องกินจะหมดเลย
โมน่ากินจุ
อืม
เพชรจุ้งอยู่ไหนอะ
มันลา
ช่วงนี้แบบว่าเหมือนเราเป็นคนรักสุขภาพอะ
ทำไมอ่ะ
นอนเป็นเวลาเพราะว่าถ้าใครเลี้ยงแมวไม่รู้เป็นทุกบ้านกันเนาะไหมเนาะ แบบว่าเขาจะไม่ชอบมากวนตอนประมาณตีสี่ตีห้าแล้วเราก็จะตื่น แบบเช้ามืดอะ สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ล้างมือยังน้องตี
ล้างแล้วสิเขารักสะอาดกว่าเธออีก ฮึบ
จุ้งจะไม่ค่อยชอบอยู่หน้ากล้องนะเพราะว่า เขาจะชอบดิ้นไง เขาซน
ไปแล้วมานี่ อร่อยไหมครับ
อะไรค่ะ เอาส้มผักมา ผักเยอะๆโมชอบ วันนี้น้องนิวกินกุ้งเหลือนะ เนื้อใสๆ โอเคค่ะทุกคนคลิปนี้ก็โมไปแล้วนะคะ ตัวป่วนมาป่วนแล้วเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวโมเล็มต่อเนาะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้โมกับนิวด้วยนะกับช่องมีนาวนะคะไปแล้วจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย